ไปทำอะไรที่กองคุณเข้ม คุณไปทำอะไร คุณไปทำอะไร ไปทำอะไร เปิดไปทำอะไร ไก่ ไก่ไก่ไก่ ไปทำอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไป เดี๋ยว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 ไปทำอะไร ขอสั้น ว่า ๆฮะ ว่า ว่างอะไรคุณมีละครอยู่สองเรื่อง คุณมีละครเรื่องเมืองแก้วกับฟ้าพยับ พี่น้ำเอาเอาน้ำมาอาบให้ผมเลย
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เขาดูตั้งใจฟังมากเลยอ่ะ
น่ารักตั้งใจฟัง
มันมันไม่มี energy เลยนะ
เออ
มันต้องมีเพลงคอคอมาสักหน่อยหนึ่ง
อ่า
ไม่ไม่มันตื่นเต้นอยู่ มัน
อ่า
อ๋อ
ยังตื่นเต้นอยู่
อ่า
เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้เนี่ย เพลงสลักจิตใช่ไหม
ค่ะ
มุกร้องในรถดีมาก
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ร้องจบ
ไม่คือเวลาคนเยอะหนูตื่นเต้นเราเสียงหนู
อ๋อ
อ่า
อาจจะสั่น
อ๋อ
ใช่
ถ้าสั่นปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อ่าเป็นแบบนี้
อืม แต่เพราะไหมเอา
อ๋อ
ชอบไหมเอา
ชอบ
ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะงั้นร้องอีกรอบนึงค่ะเอาไปไป
อ่า
พอพอแล้วพอแล้ว
ไปพอก่อนเนาะพอก่อน
ครับ